สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านคลิปนี้มาอัปเดตราคายางประจำวันที่ 23 มีนาคม 2566 เขาบอกว่าราคาค่อนข้างต่ำนะคะ จะกี่บาทก็จะไปรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย น้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35%ประจำวันที่ 23 มีนาคม 66 ราคากิโลกรัมละ 45 บาท 50 สตางค์ ถัดมามาอัปเดตกันต่อกับราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 23 มีนาคม 66 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 47 บาท 19 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ 49 บาท 8 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคาอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมจ้า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆชาวสวนยางทุกท่านนะ ช่วงนี้ราคาค่อนข้างต่ำกันเลยทีเดียว อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย